ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับก็ เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็ เตรียมพร้อมที่จะสร้างบ้านให้ปู่คำแก้วนะครับทุกท่านนะครับผมครับ ขอขอบคุณคุณแม่นานาท่านด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เข้ามาแล้วทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องปู่คำเก้ว Family ด้วยนะครับคุณปู่อยู่นี่นะครับ อันนี้เราจะสร้างแล้วประกอบที่นี่ไปนะครับผมครับวันนี้ก็ ทางร้านก็เอาเหล็กมาลงอันนี้ช่างครับผมนี่ช่างอยู่นี่ครับผม
สวัสดีครับ
นี่นะนายช่างอยู่ตรงนี้นะครับผมครับนี่ก็
ลูกหลานนี่แหละ
พร้อมแล้วนะครับพร้อมจะสร้างสรรค์บ้านให้กับปู่คำแก้วแล้วนะครับผมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรา เอาเหล็กลงก่อนครับท่านครับเหล็กนะครับเหล็กต่อไปก็จะประกอบเหล็กที่นี่แล้วค่อยต่อไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับ
ที่ช่างข้อมูล
อันนี้พ่อควานก็ดีใจครับดีใจคุณปู่ก็ดีใจครับที่ได้มีบ้านเป็นของตัวเองครับ ตอนนี้เราก็มาอาศัยเขาอยู่ครับอาศัยของพังลำดวนอยู่นะครับผมทุกท่านนะครับ คุณปู่อยู่ตรงนี้ครับปู่สวัสดีครับผมครับผมครับ ครับสวัสดีครับผมพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ครับ ครับนะครับดำลงครับดีๆครับครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ คุณปู่ก็ดีใจนะครับผม อันนี้เราก็พรุ่งนี้เราน่าจะเริ่ม ปฏิบัติงานแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็เริ่ม ทำงานแล้วนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ
ทำยากนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีไฟเนาะ
ช่วงเป็นช่วงหน้าฝนนะครับแต่
ไปเรื่อยๆฝนด้วย
พ่อควานก็พยายามนะครับคุณแม่นะครับทุกท่านนะครับผม น่าจะเป็นบางทีอาจจะเป็น เครื่องปั่นไฟนะครับเดี๋ยวพ่อควานจะดูครับว่าถ้าคะแนนเหลือนะครับพ่อควานจะซื้อเครื่องปั่นไฟเองเลยนะครับผมซื้อ เอามาไว้นะครับไว้ใช้นะครับผมเพราะว่าเราต้องสร้างบ้านด้วยอะไรด้วยต่อไปในอนาคตนะครับผม คุณปู่เราก็สบายใจนะครับทุกท่านนะครับผมนะครับอันนี้ นี่มาจาก ที่ไหนครับนี่
เด็ก
ท่าตูมครับร้านลุงเจริญเสถียรครับผม
ร้านอะไรนะ
ร้านลุงเจริญเสถียรท่าตูม
ร้านลุงเจริญ
ลุงเจริญเสถียรท่าตูมนะครับผมท่านวิ่งมาส่งถึงนี่เลยนะครับคุณแม่นะครับ นะครับ เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับผมนะครับ
เหล็กก็อย่างหนาได้หนาเลยเนี่ย
นี่นะครับเหล็กก็ 6M นะครับคุณแม่ 6M นะครับ 6M นะครับ เหล็ก 6M นะครับผมนะครับอันนี้ คือพ่อควานจะปล่อยไปทางช่อง YouTube ให้คุณแม่ท่านได้เห็นเลยนะครับผมนะครับเพราะตอนนี้เราพร้อมแล้วนะครับผมนะครับพร้อมพรุ่งนี้ก็จะเริ่มไลฟ์สดนะครับถ้าช่างมาทำงานพ่อควานก็จะเปิดไลฟ์สดให้ ทุกท่านได้เห็นนะครับผมหรือท่านใดจะเข้ามาให้กำลังใจ หรือท่านใดจะเพิ่มเติมนะครับ ให้กับช่องปู่คำแก้วก็ เรียนเชิญครับเพราะว่าเราขาดหลายอย่างครับขาด ไหนจะโซล่าเซลล์ไหนจะ <laughs> น้ำประปานะครับผมนี่ยังขาดอยู่นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ กับคลิปนี้พ่อฟานขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปู่คำแก้วด้วยนะครับทุกท่านนะครับผมกับพ่อฟานก็จะขอลงคลิปเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปมันก็3 นาทีกว่าแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องปู่คำแก้วด้วยครับสวัสดีครับ